สวัสดีครับวันนี้ตอนนี้ช่างหนึ่งอยู่ที่ วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมก็อยู่ตรงที่บริเวณที่เขาจะสร้าง พระองค์พระใหญ่ที่หันหน้าออกทะเลนี่ช่างหนึ่งหันหน้าหันหลังให้อุโบสถใช่ไหมคือข้างแล้วหันหลังอีกทีอันนั้นคือทะเลตรงจุดนี้คือจุดที่จะสร้างพระใหญ่พระพร้อมพระเจดีย์ตัวนี้จะมีศิลาฤกษ์ที่ได้วางไว้เรียบร้อยนะครับช่างหนึ่งให้ดูนะพอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับนี่คือศิลาฤกษ์ที่วางไว้ตรงจุดนี้ที่มีพิธีเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่างหนึ่งพามาชมบรรยากาศครับวัดหน้าสตนนะครับพรุ่งนี้จะมี ทอดกฐินนะครับวัดหน้าสตน 9 พฤศจิกายน 2567 ครับพรุ่งนี้จะมีพิธี บุญใหญ่นะครับวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าป้ายโครงการจะมีเขาเรียกว่าตรงนี้จะเป็น อะไรอ่ะเป็น ศิลปะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเมรุหรือว่าเมนเก่านั่นเองครับแต่ว่าท่านเจ้าอาวาสให้ประสงค์ที่จะอนุรักษ์ไว้นั่นเองครับตอนนี้ทำเป็นแบบเหมือนเรือสำเภานะครับตรงนี้จะมีอุปกรณ์เหมือนกับเสา พวกนี้ครับคือเสาที่กำลังเหมือนกับ เป็นอุปกรณ์ที่จะก่อสร้าง พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุและ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับที่หันหน้าออกทะเลนั่นแหละกับ งานที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ก็คือทอดกฐินนะครับเนี่ยมีป้ายอันนี้อยู่ โครงการอยู่นะครับก็สามารถสมทบทุน ผ่านบัญชีของวัดหน้าสตนได้นะครับนี่ครับเนี่ยเพื่อบัญชีสร้างเจดีย์โดยเฉพาะเลยนะสร้างเจดีย์และพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับธนาคารธกสนะครับ020 204 2204เดี๋ยวนะโอ้ไม่เอาใหม่เลขที่บัญชี 020220420 854ครับเป็นเลขที่บัญชีที่สามารถร่วมบุญสร้าง พระใหญ่กันได้ครับที่วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวช่างหนึ่งพาไปดูตอนนี้คลื่นเสียงคลื่นทะเลลมทะเลมันไม่มีลมนะแต่ว่าคลื่นแรงมากๆครับพอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับที่หัวไทรนะครับนครศรีธรรมราชภาวนาตอนนี้ที่ช่างหนึ่งยืนอยู่นี้ฝนไม่ตกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตกไปแล้วหยุดไปแล้วเนี่ยพาไปดู ให้ดูอีกทีนี่คือบริเวณก่อสร้างนะครับ จะมีพระใหญ่อนาคตจะมีพระใหญ่เกิดขึ้นตรงนี้กับพระเจดีย์นะครับ อยู่ที่หน้าโบสถ์นะครับแล้วก็ช่างหนึ่งจะพาไปดูทะเลนะครับ เนี่ยหันหน้าออกทะเลเลย บางคนนึกภาพไม่ออกเป็นยังไง วัดนี้จะมีบรรยากาศแบบคล้ายๆกับบาหลีเนาะสไตล์บาหลีจะมีที่นั่งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดที่โยมทำมาถวายนะครับ โยมมาถวายแล้วก็เนี่ยไปดูทะเลกัน เนี่ยบรรยากาศแบบ โอ้โหคลื่นแรงมาก โอ้คลื่นแรงมากดูกระจายเลยอ่ะ เกาะกันขึ้น โอ้ ภาวนาพรุ่งนี้อย่ามีฝนเนาะคือมีหน่อยๆได้เนาะอย่าแรงก็แล้วกัน โอเค คลื่นอย่างแรง โอ้โห สุดยอดครับผม ก็อย่างว่านะครับฤดูฝนเนาะเป็นธรรมดานี่บรรยากาศริมทะเลครับวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้วันที่8ครับผม8 พฤศจิกายน 2567 เย็นนี้ค่ำนี้จะมีเขาเรียกมีฉลองกฐินพุ่มกฐินด้วยนะครับก่อนที่จะมีพิธีการ ถวายพระกฐินวันพรุ่งนี้นะครับ ที่นี่วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับบรรยากาศ บ่ายนี้ เกือบ4 โมงแล้วล่ะบ่าย 3:58 จังหนึ่งจะอยู่นี้ ให้ดูบรรยากาศตรงจุดนี้อีกทีนี้ คือบริเวณที่จะสร้างพระใหญ่กับพระเจดีย์นะครับตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยบริเวณว่างตรงเนี้ย ว่างมากๆ ก็อนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านนะครับ ที่นี่วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช